อืม
ห้ามทุกอย่างเลยก็คือให้เด็กเนี่ยไปเรียนหนังสือไปอยู่กับเพื่อน ไม่ใช่นั่งบน
ไม่ไม่ไม่หาที่เรียนใหม่ได้ยังหาที่เรียนใหม่ได้หรือยังก่อน
ไม่ใช่มัน มันมันปัญหาว่าใครจะกล้าเอาเข้าไปล่ะสมมุติว่าผมเป็นเจ้าของโรงเรียนนะพอดีพอดีเพื่อนผมเป็นเจ้าของโรงเรียน อ่าโรงเรียนนานาชาตินะผมถามดูเฮ้ยมีลูกศิษย์แบบนี้มึงเอาไหม
อืม
เป็นเจ้าของเลยนะเพื่อนผมเนี่ยเขาบอกไม่เอาหรอกเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวแม่งก็จับเชื่อมันหมดแล้วยุ่งแล้วทำไงอ่ะ
อืม
ไม่ได้หรอกเขาก็มองเป็นเรื่องอันตรายไงต่อคนอื่นๆเนี่ย มันเพราะไอ้พวกแบบนี้มันเป็นเรื่อง
อืม
abnormal เรื่องความผิดปกติอ่ะเกิดเข้ามาแล้วนั่งเสก แสงเสริมพุ่งเลเซอร์ออกมาทำไงยุ่งกันตายหานักเรียนเกิดบ้ากันหมดสมมตินะนี่ผมคุยกับเพื่อนผมเจ้าของโรงเรียนนานาชาติอยู่ศรีนครินทร์เนี่ยเพื่อนสนิทเนี่ย เขาบอกแม่งกูรับเข้ามานะเกิดแม่งเชื่อมกันหมดแล้วทำไงล่ะ ตายเกิดนักเรียนเกิดบ้ากันหมดนะ คือคนก็กลัวนะคนที่มีความคิดอะไรแปลกๆอ่ะ มันน่ากลัวปุ้ยกล้าไปอยู่โรงเรียนลูกไหมล่ะเนี่ย
เพื่อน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 พี่เดย์บอกแบบนั้นจริงๆเหรอ
จริงเจ้าของโรงเรียนนานาชาติเนี่ยแถวศรีนครินทร์เนี่ยเพื่อนผม นะครับ
เออเออคือเราอ่ะไม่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 ทราบวิธีคิดหรือว่ามุมมองของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจด้านเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเนอะเขามองแบบนั้นเหรอคะ
มองที่ถ้าเกิดเป็นลูกไฮโซอ่ะลูกเพื่อนผมที่คนมีตังค์นานาชาติเนี่ยถามว่าเออเนี่ยเอาไม่ไปเรียนกับลูกมึงอะอะไรเงี้ยเขาไม่ใครกล้าเสี่ยงอ่ะ เดี๋ยวมันเกิดนั่งปลุกเสกเอาหนังควายเข้าท้องหรืออะไรทำไงล่ะ น่ากลัวนะบางคนนี่ปวดท้องตลอดแล้วอ๋อเพื่อนเรามันเสกหนังควายเข้าท้องอะไรเงี้ยมันไม่แน่นะ
อ้าวแล้วถ้าเป็นอย่างนี้แล้วน้องเขาจะทำยังไงอ่ะพี่เดย์พี่มีอะไรแนะนำไหมคะสำหรับผู้ปกครองเนี่ย
คือผมแนะนำนะคดีเนี้ยนะให้แนะนำให้ปฏิบัติตามคำพิพากษาอย่าตีความบิดเบือนคำพิพากษาคำพิพากษาไม่มีบอกนะบังคับแค่หกเดือนไม่มีครับ เขาหกเดือนนี่หมายถึงว่าคุณต้องเอาลูกเนี่ยไปพบจิตแพทย์สองครั้ง นะภายในหกเดือนถ้าคุณไม่ทำก็เรียกมาสอบถามถ้าสอบถามแล้วไม่มีเหตุผลคุณอาจจะโดนกักขังหรือจำคุก
อืม
ไม่มี นะเพราะฉะนั้นอย่าไปบิดเบือนการบิดเบือนคำสั่งศาลเนี่ยอาจจะโดนละเมิดหน้าศาลคุณอย่าไปแปลความอะไรอย่างนั้น นะครับอย่าทำครับอย่าหาทำ นะครับ
ปุ้ยปุ้ยปุ้ยงงว่าทำไมเออ เขามีทนายความที่เป็นทนายความส่วนตัวทำไมถึงแบบไม่แนะนำอะไรที่ถูกต้องอะคะหรือว่าเขามีความรู้แค่นี้เขาแนะนำได้แค่นี้
แหมทนาย
นี่คือเขาคิดว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องเหรอคะ
แล้วคุณดู ความประพฤติหรือการแสดงออกของทนายความเขาสิ ผมเป็นทนายความมาตอนนี้นะสามสิบเก้าปีน่าจะเป็นมามากกว่าไอ้นั่นไม่รู้เกิดหรือยังไม่รู้นะ เราเคยเห็นคนแบบนี้ทนายอย่างนี้เคยเห็นไหมไม่มี สภาทนายก็ยังเรียกไปตักเตือนเลยบอกนะเออเห็นนะ มันมันแปลกเราเราเคยเห็นทนายแบบนี้ที่ไหนล่ะ มันแปลกนะ มันแปลกดีนะมันแปลกดีนะเคยฟังเพลงนี้
ถ้าเป็นพี่เป็นทนายความของคุณพ่อคุณแม่เชื่อมจิตเนี่ยพี่จะแนะนำว่าอะไรคะ
ครับ หนึ่งปฏิบัติตามคำพิพากษาสองยกมือไหว้ขอโทษประชาชนขอโทษทุกคนและเงินทองอะไรที่สมัยนั้นที่ได้มีการเอาเข้าไปนะไปซื้อที่ซื้ออะไรเนี่ยเพื่อที่จะสร้างนู่นสร้างนี่อะไรเนี่ยญาติธรรมเนี่ยเอาคืนเข้าไปบอกว่า ผิดไปแล้วผิดไปแล้วร้องเพลงนี้เลยนะครับแล้วก็ขอโทษสังคมแล้วก็ไปทำมาหากินอาชีพอื่นลูกก็ไปเรียนอะไรต่างๆแล้วก็ยุ่เลิกยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเชื่อมทั้งหลายเชื่อมกล้วยเชื่อมแก๊สเชื่อมอะไรต้องเลิกเลย ถ้าเป็นผมนะกลับมาเป็นคนปกติ
อืม
นะครับ
ตอนนี้เขาไม่ปกติตรงไหนอะคะ
เขาดูเหมือนเป็นผู้วิเศษน่ะเดินไปไหนก็จะมีท่านอาจารย์น้องนายอะไรก็มีคนยกมือไหว้อะไรต่างๆนะบางทีก็เอาน้ำไปราดหัวเขาเนี่ยปกติแล้วเด็กเอาน้ำราดหัวผู้ใหญ่เงี้ย เออมันมันปกติไหม มันมันมันไม่ปกตินะใครๆเด็กมันต้องยกมือไหว้ผู้ใหญ่เนี่ย เออแล้วก็ต้องไปเรียนหนังสือไม่ต้องเชื่อมอะไรต่างๆนะ นะครับ ไม่ต้องไปเผยแพร่ธรรมะนะ
พี่เด เขามีทีมทนายความตั้งสามสิบคนไม่มีใครจะฉลาดในการแนะนำพ่อกับแม่เลยเหรอคะ
คือบางครั้งเนี่ย ทนายเหล่านั้นนะผมเราก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรบางคนก็ต้องการแสงนะพอแทงสวนก็เป็นข่าวเป็นอะไรโอ้ยดังอีกแล้ว ทนายนี้มาอีกแล้วทนายเชื่อมจิตโอ้โหดูเท่เลยใส่แว่นไว้ข้างหลังบ้างอะไรบ้างไงนะดูโอ้โหนะกะจะแจ้งเกิดเป็นอินฟลูเอนเซอร์เลยอ่ะ เดินแบบ art เลยนะคดงคดีแม่งมาบานกูก็เฉยอ่ะยังไงกูแทงสวนดังอ่ะ จะไปมอบตัวกันนักข่าวต้องมารอเหมือนกูกลายเป็นอะไรอ่ะโอ้โห แม่งดังอ่ะแสงมาเต็มๆอ่ะ ตากผ้าไม่แห้งเลยตอนนี้ยิ่งฝนตกเนี่ย
แล้วตอนนี้สรุปแล้วได้แสงหรือได้เสียคะ
ก็ก็ก็แสงเสริงเต็มไปหมดเขาไม่ไม่สนใจเนี่ยเขาก็คิดว่ากูแน่ นะนะครับ
ทีนี้เขาบอกว่าหลังจากนี้อีกหกเดือนจะพบกับรูปแบบการเจริญธรรมเจริญปัญญาตามแนวทางแห่งองค์พุทธะเพื่อยกระดับจิตให้ขาวรอบยิ่งขึ้นไป
อืม อืม
ตรงนี้พี่มองยังไงคะ
มันทำ มันทำไม่ได้เป็นการท้าทายคำสั่งศาลเพราะอะไรเพราะว่าคำพิพากษาของศาลอาญากรุงเทพใต้นะคดีอดีตลูกความผมเนี่ยคุณครูคนอื่นเนี่ย คุณครูที่เป็นไลฟ์โค้ชชื่อดังจำได้ไหม
อือหือจำได้ค่ะ
คุณกะละแมก็เป็นลูกศิษย์เขาอันเนี้ยผมมาเป็นที่ปรึกษาเขามาก่อนนะแต่ตอนหลังผมไม่ได้ไปยุ่งแล้วเพราะเธอดังมากเกินไป
อือฮะ ค่ะ
ครูคนนั้นก็ไปฟ้อง manager ไง นะแล้ว manager ชนะคดีในคำพิพากษาบอกว่าครูคนนั้นน่ะ เอาเอาเรียกอะไรเอาศาสนามาหากิน
อืม
มาเก็บคอร์สฝึกอบรมกะละแมก็เรียนเนี่ยไปถามก็ดูดิ <laughs> คนดังๆครูเงาะก็เรียนเดี๋ยวดูดิ นะ
นึกออกนึกออก
อ่านึกออกนะเก็บกันคนละเป็นแสนเป็นอะไรอ่ะ
ใช
นะแล้วเสร็จแล้วพอคนไปด่า
่
manager เขาด่าทีมงานของของพี่สนธิไปด่าไปฟ้องเขาหมิ่นประมาทในคำพิพากษาศาลอาญากรุงเทพใต้เขียนไว้ชัด
อืม
ศาสนาเป็นของฟรี นะศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนชาวพุทธ ศาสนาพุทธดังนั้นเอาศาสนามาทำมาหากินหาแดกไม่ได้พูดง่ายๆแล้วกันนะนะแล้วก็การที่คุณจะไปสอนศาสนาไปไปบรรยายธรรมคุณต้องไปเรียนปริญญาสี่ปริญญาเก้าต้องเคยบวชเคยเรียนอย่างเช่น อย่างพระมหาไพวันสมปองอย่างเงี้ยในคำพิพากษาเนี่ยแล้วถามว่ามึงเคยไปเรียนที่ไหนมานะเด็กแปดขวบเก้าขวบมึงไปเรียนที่ไหนมา
เป็นผู้วิเศษไงคะ
เออมึงไปเศษมาจากไหนล่ะมันเนี่ยในคำพิพากษาศาลอาญากรุงเทพใต้อะอดีตลูกความผมที่โดนเนี่ยไลฟ์โค้ชชื่อดังอ่ะ ศาลเนี่ยคุณไม่เคยผ่านการอบรมเรียนปริยัติธรรมปริญญาหนึ่งปริญญาเก้าอะไรต่างๆอย่างไพวันแพรรี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมาสอนธรรมะได้เพราะเขาเคยบวชเคยเรียนมาก็ในเมื่อ
อืม อืม
เด็กเนี่ยอายุไม่เท่าไหร่เนี่ยมึงไม่เคยบวชไม่เคยเรียนแล้วมึงจะเอาอะไรมาสอนล่ะ
อืม
เออมึงพิสูจน์ได้ไหมมึงอะไรอะไรต่างๆแล้วไปสอนไปสอนมาแม่งก็แตกต่างมาจากพระไตรปิฎกอ่ะมึงตั้งศาสนาใหม่อ่ะ ดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามพระพุทธเจ้าอ่ะ
อืม
ทำลายศาสนาแบบที่อนันตชัยพูดนะถูกเลย
อืม
ครับ
ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกรณีเคสเชื่อมจิตก็ดีแล้วก็อาจารย์คนนั้นของคุณกะละแมก็ดีเนี่ยนะคะ
เออ
สังคมจะต้องเรียนรู้อะไรและหลังจากนี้ใครที่จะเอาศาสนามาหากินต้องพึงระวังอะไรบ้างคะพี่เด
ก็ระวังหนึ่งคุกสองโดนลุมประชาทัณฑ์ก็คือระวังตีนพูดง่ายเพราะว่าบางทีถ้าเกิดมันมันมันอะไรมันช้าไปมันก็อาจจะโดนสหบาทาอะไรเงี้ยศาลเตี้ยผมก็ห่วงนะ
อืม
นี่ถ้าเป็นพวกอิสลามเนี่ยเขาตายนะไปดูหมิ่นเห็นไหม ศาสดาเขาอัลเลาะห์จำได้ไหมที่ไอ้ที่เขียนการ์ตูนที่อะไรฝรั่งเศสจำได้
อืมอืม
จำได้ไหม โอ้โหหนักนะนี่นี่ก็ลบหลู่ศาสนานะ
อืม
เออไม่ได้นะอย่ามาทำเป็นเล่นนะของสูงนะศาสนาเนี่ยผมเนี่ยในฐานะที่เป็นคนนับถือศาสนาพุทธเนี่ยผมถือว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมึงอย่ามาเล่นไม่ได้นะมึงจะไปบอกว่ามึงเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติอะไรไม่ได้นะมึงเอาใบเกิดให้กูดูซิ
ค่ะ
ถ้ามึงมีใบเกิดกูจะเชื่อมึงเลยมึงเป็นลูกเป็นหลานพระพุทธเจ้าไหนพ่อมึงเป็นใครแล้วเกี่ยวดองกันยังไงตรวจ ดี เอ็น เอ ได้ไหมเออนี่ผมทำคดีดังเนี่ยจะแถลงข่าวไม่กี่วันเนี่ยตรวจ ดี เอ็น เอ คนดังอยู่สองคดีแล้วนะ คนดังมากเลยอ่ะ สองคดีอ่ะตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วแม่งยังไม่ยอมรับอ่ะเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้ามึงบอกมึงเป็นลูกหลานพระเจ้ามึงเอาไปเกิดมาแล้วมาตรวจ ดี เอ็น เอ เออ
ทีนี้เอ่อแสดงว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าใครจะเผยแพร่พระพุทธศาสนาหรือว่าหลักคำสอนเนี่ยหนึ่งจะต้องไม่บิดเบือนจากพระไตรปิฎกอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วสอง
ต้องไปเรียน
คุณจะต้องคุณเหมือนเหมือน
ไปไปไปบวชไปเรียนน่ะ เออไปบวชเป็นพระเป็นเณรเป็นชี
อันอย่างปุ้ยอย่างเงี้ยปุ้ยไม่เคยบวชเรียนมาไม่เคยเกี่ยวมีความรู้เกี่ยวกับศาสนาไม่เคยเรียนเอ่อมหาจุฬาลงกรณ์ไม่เคยอะไรแล้วอยู่ๆปุ้ยก็มาตั้งตัวว่าปุ้ยสอนพระพุทธศาสนาอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหมคะ
เออ อ่า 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 ไม่ได้ ไม่ได้อย่าอย่าอย่ามาเสนอหน้า ต้องไปเรียนมาเหมือนเนี่ยเหมือนเนี่ยทุกวันเนี่ยเห็นไหมแม่งไม่ได้จบกฎหมายหรอกจบเคมีก็มีจบวิศวะก็มีจบการตลาดทำตัวเป็นทนายเห็นนะเดินแอคอาร์ตพุงยืดเลยเห็นนะ
อ๋อ
อ่าจบเคมีแม่งก็อ้างตัวเป็นทนายรับปรึกษากฎหมายจบวิศวะก็รับศึกษาเนี่ยมันไม่ใช่มึงไม่ได้เรียนมาอย่างกูเนี่ยเรียนมาเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเรียนกฎหมายเรียนเนติบัณฑิตอย่างเงี้ยให้คำปรึกษากฎหมายนะอ่าเรียนการตลาดก็สอนการตลาดเป็นหมอก็เป็นนั่นไม่ใช่เป็นหมอปลอมอันนี้ก็เหมือนกันพระปลอมเหมือนน่ะเอาพระปลอมมาสอนอะไรธรรมะ แล้วมึงเคยเรียนที่ไหนแล้วมึงรู้จักแล้วพระเจ้าเป็นใคร ที่ไหนประสู